ปลดปล่อยตนเองไปตามลำธารเปลี่ยว โดดเดี่ยวคนเดียวเลี้ยวมองดูรอบกาย โดดเดี่ยวเดียวได้กระหายพบเพื่อนร่วมทาง โลกที่อ้างว้างเส้นทางที่ไกล
สวัสดีครับ สมาชิก YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ทุกท่าน เรียนเชิญนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้ Subscribe แค่ปลายนิ้วจิ้มกดกระดิ่งก็เรียบร้อย ขอบคุณครับ วันนี้มีเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ สลับเสียงเพลงลิขสิทธิ์ในสังกัดบริษัท Milestone จำกัด ผมมาโนชพุฒตาล บุตรของนายเฉลียวกับนางอำไพ
เพื่อนเอ๋ยฉันอยู่ไหน สุดท้ายไปไม่ถึง เสื่องซึมและสิ้นหวัง
เมื่อสองตอนที่แล้วของคนกรุงเก่าเล่าเรื่อง ถ้าคุณฟังทาง 96.5 ก็คือเมื่อคืนวันอังคารนะครับ ที่ผ่านมา ถ้าคุณฟังทาง YouTube ช่องมาโนชพุฒตาล Official ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมก็ตั้งชื่อตอนเอาไว้ว่าสงครามฝน สงครามการท่องเที่ยวอะไรแบบนี้ครับ ไปหาฟังกันดูได้ วันนี้จะเริ่มต้นรายการแบบนี้ครับ เริ่มต้นรายการว่า อุปสรรคขวากหนามของชาวนาชาวสวนคือความแห้งแล้ง อุปสรรคของพ่อค้าอาวุธสงครามคือสันติภาพ และอุปสรรคของคนทำรายการทีวี ยิ่งจะเป็นรายการสารคดีที่ต้องถ่ายทำกลางแจ้ง อย่างเช่นที่เรากำลังถ่ายทำรายการสามัญชนคนไทยกันอยู่เนี่ยนะครับ อุปสรรคที่หลุดจากปากของโปรดิวเซอร์คุณม่อน แกก็บอกว่า อ๋อ อุปสรรคของพวกเราก็จะมีสัตว์ เด็ก เอฟเฟกต์ สลิง คือหมายความว่าถ้าถ่ายรายการเนี่ย ต้องถ่ายสัตว์เนี่ย มันกำกับไม่ได้ มันสั่งกันไม่ได้ ฝึกอะแต่ถ้าฝึกจนพอทำได้ ก็เขาก็ทำกันสำเร็จมาแล้ว เด็กเด็กนี่ก็วุ่นวายครับ เดี๋ยวงอแง เดี๋ยวหิว เดี๋ยวเหนื่อย เดี๋ยวขี้เกียจ เดี๋ยวเบี้ยว แต่ก็ยังพอทำงานกันได้อะกับเด็ก สัตว์เด็ก เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์นี่ถ้าเกิดว่าฝ่ายประสานงานฝ่ายเทคนิคดูแลดีๆนะ ระเบิดตูมตามนี่ก็ปลอดภัยได้ นอกจากพลาดจริงๆ หรือสลิงที่เอาไว้ขึงเอาไว้โหนสำหรับตัวแสดงหรือสำหรับอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่ มันก็มีผิดพลาดได้อยู่เหมือนกันแหละ แต่ก็ยังอยู่ในการควบคุมของมนุษย์ที่ใช้คำว่า under control ใช้คำว่าพอทำได้ แต่มีอุปสรรคสำคัญที่ไม่ว่านักจัดรายการผู้ผลิตหน้าไหน ก็มิอาจเอื้อมที่จะไปควบคุมท่านได้ นั่นคือ ธรรมชาติ ในกรณีของเราตอนนี้คือฝนครับ เราทีมงานมาอยู่ที่หาดนพรัตน์ธารา อุทยานแห่งชาตินะครับ ที่จังหวัดกระบี่ ซึ่งโอบล้อมไปด้วยท้องทะเลอันดามัน มีเกาะแก่งเห็นตั้งแต่ใกล้ไปจนไกล มีรถนักท่องเที่ยวจอดให้ดูให้เห็นอยู่บ้างประปราย มีเรือหางยาว มีเรือสปีดโบ๊ทที่เอาไว้บริการนักท่องเที่ยวที่จอดอยู่ในท่าเรือแน่นขนาดเลย เพราะว่า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวยังมีไม่มากนัก ก็ จอดนิ่งสงบอยู่ เราก็จะถ่ายทำรายการกัน ระหว่างที่ไปยืนที่ตรงปลายแหลมเลยครับ มองทางซ้ายไปที่ท้องทะเลทางด้านทิศตะวันออก ขออภัยครับทิศตะวันตก โอ้โห เมฆดำมองเห็นท้องฟ้าเป็นสีขาว ดูเหมือนจะมีสายน้ำ เทลงมาเป็นทิศทางเลย ทิศหนึ่ง หันมาทางด้านขวา ทางขุนเขา ก็คล้ายๆกัน เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานมายืนคุยด้วยเขาก็บอกว่าพี่ พวกพี่รีบหลบไปดีกว่า เพราะว่าถ้าพายุสองลูกนี้เข้ามาเจอกันเมื่อไหร่แล้วก็หนักแน่ๆ จริงๆจุดหมายของเราภารกิจของเราคือจะออกทะเลนะครับ เราจะไปเกาะจริงๆถ้าตั้งใจแบบความมุ่งหมายสูงสุดนะคือจะไป อ่าวมาหยาจะไปเกาะยูง ซึ่งที่จริงแล้วทั้งสองที่นั้นเป็นพื้นที่ปิด แต่ว่าทางอุทยานแห่งชาติ ซึ่งเรามีการประสานงานเพื่อมาทำสารคดีเล่าเรื่องที่จะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเนี่ยก็ได้รับการอนุญาตแล้ว จุดหมายเราอยู่ที่นั่น จุดหมายรองลงมาคือทะเลแหวก เกาะปอดะ เกาะไก่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกว่า ซึ่งอยู่ใกล้กว่า แต่ดูเหมือนว่าจุดหมายปลายทางหรือภารกิจเราอาจจะล้มเหลวแล้วล่ะครับ เพราะว่านอกจากพายุเข้าค่อนข้างแรง เมฆยังลงต่ำ คลื่นยังขึ้นสูงอยู่ และถ้าไอพายุสองลูกมันมาเจอกันเมื่อไหร่เนี่ย นึกถึงหนังเรื่อง Perfect Storm เลย ใครเคยดูหนังเรื่อง Perfect Storm บ้าง Perfect Storm ที่เป็นเรื่องของชาวประมงออกหาปลาครับ แล้วมันเกิดพายุ3ลูก และผู้ที่เชี่ยวชาญหรือผู้ที่มีประสบการณ์ หมายถึงในหนังนะครับ เรื่อง Perfect Storm ผู้มีประสบการณ์ใช้ชีวิตอยู่กับท้องทะเลเป็นชาวเลเนี่ย เขาจะบอกเลยว่า ถ้าพายุ3ลูกมาจากคนละทิศคนละทางกัน มันมาบรรจบกันเมื่อไหร่แล้วก็ จะกลายเป็นอภิมหาพายุที่ใช้คำว่า Perfect Storm ซึ่งไม่ว่าใครหน้าไหนก็มีอาจฟันฝ่าไปกับพายุที่มันดุดันรุนแรงขนาดนั้นได้ นั่นเป็นภาพยนตร์ครับ แต่ในความเป็นจริงตอนนี้เราเห็นพายุสองลูกที่มาจากคนละทิศกัน ถ้ามันมาบรรจบกันเมื่อไหร่ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขนาด Perfect Storm แต่ว่า รายการทีวีที่ถ่ายทำกลางแจ้งอย่างเราต้องถอยหลังกรูดครับ ถ่ายทำกันไม่ได้ และนี่คือ อุปสรรคที่เหนือชั้นกว่า อะไรนะ สัตว์ เด็ก เอฟเฟกต์สลิง พายุฝนครับท่าน
และก็คงผ่านไปผ่านไป อะไรอะไรก็คงผ่านเลย ไม่รู้จะยิ้มหรือร้องไห้ ไม่รู้จะเศร้าหรือดีใจ กับการได้พบเธอ
แต่ผมขอกลับไปเล่าต่อของเรื่องเมื่อวานนี้นะครับ ที่เล่าให้ฟังไปแล้วว่าที่ผมยืนอยู่ ไปทำงานอยู่ที่ชายหาดท้ายเหมือง หาดท้ายเหมืองที่อุทยานแห่งชาติเขาลำปีหาดท้ายเหมืองจังหวัดพังงา และเล่าให้ฟังว่าเจอขยะ ซึ่งเป็นขวดพลาสติกที่มาจาก ทั่วมหาสมุทรอินเดียมั้ง มาจากอินเดียมาจากมาลดีฟมาจากมาเลเซียมาจาก พม่า คงจะมีมาจากที่อื่นเยอะแยะ เห็นคนเก็บขยะที่เขามาเก็บขยะรวบรวมแล้วเอาไปขายเขา บอกโอ้ยมาจากทั่วไปเลยค่ะ มาทั่วไปเลยครับ ไอเราเป็นคนมาจากกรุงเก่ามาจากอยุธยา แผ่นดินที่ไม่ได้มีทะเลอะ แม้ว่าเราจะเคยไปทะเลมาบ้างแต่นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกแล้วที่พบว่า ขยะมันมาไกลขนาดนี้เลยแล้วผมก็เล่าต่อถึง เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าที่เขาไปทำงานเฝ้าหลุมที่เต่ามาเฟืองขึ้นมาวางไข่เอาไว้นอกฤดูกาลซึ่งต้องเฝ้ากันแบบเข้มงวดมากเฝ้ากันตลอด24เลย แล้วพวกเขาก็คือ การนั่งเฝ้าเนี่ยมันเป็นงานที่สำคัญนะเป็นงานต้องมีความอดทนสูง แต่เราบางทีจะมองดูว่ามันเป็นงานที่น่าเบื่อมากอ่ะเพราะนั่งอยู่เฉยๆอ่ะ แต่พวกเขามีภาระหน้าที่ที่สำคัญเพราะว่าเต่ามาเฟืองเป็นเต่าที่สถานภาพใกล้สูญพันธุ์แต่สามารถอนุรักษ์รักษาไข่มันเอาไว้ได้แล้วไข่มันฟักเป็นตัว ครั้งหนึ่ง100 ฟองเป็น100ตัวนี่ก็จะทำให้อนาคตของเต่ามาเฟืองในท้องทะเลอันดามันของบ้านเรามีอนาคตสดใสขึ้นนะครับ ก็นอก พอเวลาเขาว่างๆเขาก็เลยสังเกตสังกาไปรอบๆหาดที่เขานั่งเฝ้า แล้วก็พบ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งคือ ขยะที่เป็นพวกรองเท้ายางรองเท้าพลาสติกรองเท้าแตะ ทั้งหลายเนี่ยที่มันลอยมาเกยฝั่งเนี่ยไม่รู้เรามาจากไหนนะครับก็คงมาจากทั่วไปนะครับ เขาพบข้อสังเกตที่น่าแปลกใจว่า มันทำไมมีติดรองเท้าข้างขวา คือรองเท้านี่มันใช่ไหมคนเรามีสองตีนสองเท้าครับก็ต้องซ้ายขวาทำไมมันขึ้นมาติดฝั่งเฉพาะเท้าขวา แล้วเท้าข้างซ้ายมันหายไปไหนรองเท้าข้างซ้ายมันหายไปไหนเขาเองก็ไม่มีคำตอบนะ แต่เขามองมาด้วยอารมณ์ ยิ้มยิ้มนะครับมองด้วยอารมณ์ แปลกใจมองด้วยอารมณ์สงสัยแล้วมันก็ทำให้เขาผ่านเวลาไปได้เรื่อยๆสบายๆอ่ะ ไม่ดูว่าเขาจะมีความคิดอะไรบึ้งตึงหรือตึงเครียดกับ ข้อสังเกตที่เขาเจอเฉพาะรองเท้าข้างขวาที่ว่าเนี่ย แล้วเขาก็เอามาจับเรียงให้ผมผมก็ถ่ายรูปเก็บไว้ผมก็เลยนึกสนุก เอาไปเขียนลง Facebook ของผมแล้วก็ในแฟนเพจของผมเนี่ยนะครับก็เขียนแบบเนี้ย ข้างซ้ายทำไมไม่มาผมสงสัยไงก็คงสงสัยเหมือนเจ้าหน้าที่ป่าไม้ว่าข้างซ้ายทำไมไม่มาแล้วผมก็เล่าว่าเนี่ย เจ้าหน้าที่เฝ้าเตา เฝ้าไข่เต่าเขาเจอแต่ข้างขวา พอผมเอาโพสต์ลงไปใน Facebook เท่านั้นแหละ บรรดามิตรรักแฟนเพลงที่เข้ามาอ่านแล้วก็แสดงความคิดเห็น ทำไมดูเหมือนจะไปแต่เรื่อง ความแตกแยกในสังคมไทยทำไมจะไปแต่เรื่อง ฝ่ายซ้ายฝ่ายขวา ความขัดแย้งในการเมือง หลายยุคหลายสมัยที่ผ่านมาจนยุคปัจจุบันนี้ด้วย ให้ตายเหอะตอนผมเล่าเรื่องนี้ผมเล่าให้ลูกเมียฟังก่อนที่จะเอาลงอะลูกเมียผมพูดว่าโอ้ตลกดีเว้ยเฮ้ยขำฮากันกลิ้งหรือผมคุยกับทีมงานที่ไปทำงานด้วยกัน เราก็มองไปในแง่ว่ามันน่าขันดีนะ ผมก็มาถามตัวเองดูว่า สิ่งที่เป็นปริศนาแล้วก็ เราเห็นเรา ได้รับประสบการณ์แล้วเรารู้สึกขำเนี่ย แต่เราดันไม่คิดลึกไปถึงเรื่องการเมืองหรือเรื่องความขัดแย้งนี่เป็นเพราะเราไม่มีสำนึกทางการเมืองหรือ เราเป็นคนไม่สนใจเรื่องการบ้านการเมืองหรือ ผมยิ่งนึกผมยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่นี่หว่าเพราะผมก็สนใจปัญหาการบ้านการเมืองสนใจปัญหาสิ่งแวดล้อมสนใจปัญหาสังคมทุกอย่างแหละแล้วผมทำหน้าที่ผมด้วยอะไรทำได้ผมทำผมในฐานะสื่อมวลชนเผยแพร่แสดงความคิดเห็นผมแสดงความคิดเห็นชี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอธิบายรายละเอียดที่อยู่เบื้องลึกที่เราพอจะขุดคุ้ยจนทราบได้ แต่ทำไมหลายคนมองเรื่องแบบนี้กลาย ทำไม เป็นเช่นนั้นน่ะ ผมก็เลยได้คิดต่อว่าอย่างเจ้าหน้าที่ป่าไม้งานเขาหนักภาระเขาเยอะเขาต้องทำงานหน้าที่อย่างหนัก ตรงไหนที่สามารถจะทำให้สมองผ่อนคลายได้บ้าง เป็นไปตามความเป็นจริงของมันน่ะเขาก็ผ่อนคลายไปกับมัน หรือว่าคนหลายคน ว่างเกินไป ไม่มีภาระรับผิดชอบจริงๆ ไม่ได้ทำงานภาระอย่างเจ้าหน้าที่ป่าไม้เขารับผิดชอบ สิ่งแวดล้อมรับผิดชอบไข่เต่ารับผิดชอบผืนป่ารับผิดชอบ เขารับผิดชอบกันจริงๆทำงานกันหนักจริงๆบ้านเมืองบ้านเรือนไม่ได้กลับแล้วครับทิ้งลูกทิ้งเมียไว้ที่เมืองอ่ะ เดือนนึงกว่าจะได้กลับสักครั้งสองครั้งอย่างบางคนเขาบอกเขาอยู่อย่างสมมติเกาะ อยู่ที่มาหยาอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ปิดเกาะด้วยอย่างเงี้ย น้ำจืดอะ มีเฉพาะเอาไว้ดื่มอย่างเดียวนะน้ำอาบนี่บางทีแบ่งกันคนละขันต่อวัน งานเขาหนักภาระเขาเยอะ เพราะฉะนั้นถ้าสมองเขาสามารถจะ เบาสมองกับอะไรได้เขาก็เบาสมองไปกับมัน หรือว่าคนหลายๆคนชีวิตจริงๆนั้นมันเบามากชีวิตจริงๆไม่มีภาระอะไรเลยก็เลยหาเรื่องมาหนักสมองเล่นแล้วก็ไม่ใช่แค่หนักสมองตัวเองเท่านั้นกลับ เอาความหนักสมองเนี่ยถ่ายทอดมาเพื่อทำให้ผู้คนเกิดความรู้สึกขัดแย้งเกลียดชังแตกแยกกันต่อไปอีก ให้ตายเรื่องนี้แล้วผมแบบบอกตรง ผมผิดหวังจริงว่ะจุดประสงค์ผมคืออยากให้เบาสมองแต่ทำไมมองกันไปได้ขนาดนั้น แล้วความเป็นจริงมันเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า ใครจะตอบได้บ้างเนี่ย
บอกตรงนี้ฉันสักนิดว่าเธอก็คิดเหมือนกัน สักวันจะย้อนมา
ผมยืนอยู่ริมหาด อัดเสียงเล่าเรื่องให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน มี คลื่นทะเลสาดซัดเข้าชายหาด เบาๆลมไม่แรง คลื่นก็เลยดังฟังเพลินดีผมน่ะเพลินครับ ไม่รู้คุณผู้ฟังจะเพลิดเพลินไปด้วยหรือเปล่านะ ย้อนกลับมาที่ หาดท้ายเหมือง หาดท้ายเหมืองนี่ อย่างที่บอกให้ผมมาผ่านไปหลายต่อหลายรอบ ไม่เคยแวะเข้ามา ไม่รู้เลยว่าหาดท้ายเหมืองนี่เป็นแบบเหมือนอะไรนะ เพชรที่ซุกซ่อนอยู่ ในแง่ของการท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าชายหาดเขายาวเหยียดเลยคุณเอ้ย ทรายขาวทรายละเอียด นั้นแล้วก็มีบางจุด มีโขดหิน มีภูเขาที่มีชื่อเสียงว่าชื่อว่าเขาหน้ายักษ์นั่นก็เป็นจุดท่องเที่ยว เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟัง แต่เอาเรื่องชายหาดก่อน ชายหาดที่นี่ ทางอุทยานแห่งชาติไม่แนะนำให้เล่นน้ำทะเลเนื่องจากว่า มันเป็นชายหาดที่มีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ หรือถ้าจะอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนที่เขาเรียกว่าไหลทะเลครับ คือปกติชายทะเลที่สามารถให้คนลงไปว่ายน้ำเล่นน้ำทำกิจกรรมกันในทะเลได้มันต้องเป็นชายหาดที่ ความลึกของหาดเนี่ยค่อยๆลดระดับลงไปทีละนิดทีละนิดใช่ไหมครับ คนเล่นก็จะรู้ว่าระหว่างเดินไปนี่มันน้ำแค่แข้งน้ำแค่เข่าขึ้นมาครึ่งขาขึ้นมาบั้นเอวอ้าวตรงนี้ลึกท่วมอกแล้วตรงนี้ยืนไม่ถึงแล้ว แต่สำหรับทะเลตรงหาดท้ายเหมืองเนี่ยมันมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะเป็นเหมือนไหลทะเล คือมันเป็นไหลทะเลก็คือว่า จากตัวชายหาดจนถึงตัวน้ำทะเลเนี่ย เราเห็นด้วยตาเปล่าแต่ใต้ทะเลไปพอเดินไปนิดเดียวครับมันจะกลายเป็นเหมือนหน้าผา กลายเป็นหุบเหวลึกลงไปโดยทันทีเลย พอเป็นเช่นนี้หนึ่งเราไม่รู้ใช่ไหมเดินไปแล้วก็ตกพรวดจมลงไปในน้ำ เราก็จะคิดว่าเป็นไรไปแล้วเราว่ายน้ำเป็นมันไม่ใช่แบบนั้นครับ เนื่องจากคลื่นทะเลมันมีพลังงานของมันอยู่เวลามันซัดเข้ามาเนี่ย ถ้ามันค่อยๆซัดขึ้นเนินขึ้นมาที่ลาดชันขึ้นมามันก็จะเป็นพลังงานแบบหนึ่ง ซัดเข้าหาฝั่งแต่ถ้าเป็นทะเลที่ซัดเข้ามาแล้วมาเจอไหลทะเลแบบนี้มันจะม้วนตัวกลับด้านใต้ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเราไปว่ายน้ำตรงนั้นเล่นน้ำทะเลตรงนั้นพอเราเหยียบพลาดลงตรงไปไหลทะเลปั๊บ เราจะว่ายกลับขึ้นมาไม่ได้เพราะน้ำทะเลมันจะดูดเราลงไป ก็เป็นผลให้ ผู้คนที่ลงมาเล่นน้ำทะเลตรงนี้ลงไปทำกิจกรรมตรงนี้จมน้ำเสียชีวิตได้ก็เลยไม่แนะนำให้เล่นน้ำทะเลแต่แนะนำให้ มาเที่ยวชมหาด แล้วก็จะมีจุดที่จะพาคุณไปเที่ยว จุดที่จะเล่นน้ำได้มีอยู่แต่ก็ต้องถามเจ้าหน้าที่เขาก็จะชี้ให้ว่าตรงไหนเล่นได้ตรงไหนปลอดภัยนะครับ ระหว่างถ่ายทำรายการกันอยู่ กองทัพมันก็ต้องเดินด้วยท้องใช่ไหม เล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมครับเมื่อหลายตอนก่อนว่า ตอนเช้าออกจากจังหวัดกระบี่อยากจะกินร้านบางนาราณกระบี่ก็ปิดซะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรแต่ตอนนี้คือไม่สนใจแล้วว่าจะเป็นร้านอะไรสนใจแค่ว่าขอให้หายหิวมันใช้ได้เพราะว่า เวลาทำงานนานๆนี่เราใช้พลังงานไปโดยเราไม่รู้ตัวนะพอจะอยู่ความหิวมันจู่โจมนี่มันพรวดพลาดเล่นเอาตาลายใจสั่นอยู่เหมือนกัน ก็กินข้าวมาตั้งแต่ตอนเช้า8 โมงใช่ไหมครับ นี่ทำงานเพลิดเพลินกันคือไม่ใช่งานทำมันเพลินเลยครับทำแล้วมันไม่เสร็จมันติดพัน จนเกือบบ่าย 2อ่ะ ทางโปรดิวเซอร์ทางทีมงานก็เลยคิดว่าควรจะได้เวลากินอาหารและก็ถามคนในพื้นที่ ซึ่งเราทำงานกับ กำนันนะครับ กำนันตำบลท้ายเหมืองคนเป็นกำนันเนี่ยเขาต้องรู้ดีอยู่แล้วเขาบอกเนี่ยเดี๋ยวไปกินร้านเนี่ยอยู่ตรงหน้าหาดเลยอุทยานไปหน่อยเดียวเองชื่อร้านบินหลา เป็นร้านอาหารตามสั่ง ผมเคยเล่าให้คุณผู้ฟังฟังบ่อยๆใช่ไหม เรื่องว่าประสบการณ์ของการที่ไปกินอาหารตามร้านที่ มีชื่อเสียงโด่งดัง มีการแนะนำผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย ผ่าน <coughs> เว็บนู่นเว็บนี่ซึ่งก็มียี่ห้อของเว็บนะครับว่าแนะนำร้านอาหารน่ากินร้านอาหารห้ามพลาดร้านอาหาร6 ดาวร้านอาหาร ผมอะ สัญญากับตัวเองเลยแล้วก็บอกประกาศให้กับลูกเมียด้วยว่า กับพ่อนะ หรือกับผมนะถ้าไปกับเพื่อนฝูงกูไม่ไปนะเว้ยร้านอาหารที่อินเทอร์เน็ตแนะนำร้านอาหารที่มีชื่อเสียงโด่งดังอะไรทั้งหลาย เพราะว่าจากประสบการณ์ที่ไปมาสมมติเขาแนะนำมา10 ร้าน ในพื้นที่ท่องเที่ยวสักแห่งหนึ่งสมมติหาดเจ้าหลาว ผมรู้สึกว่าทั้ง10ที่มันก็รสชาติเหมือนกันหมดเลย และเป็นอาหารประเภทแบบทำเอาไว้รองรับสำหรับคนที่แห่กันมาคราวละ30 คน50 คน100 คน อาหารที่ทำเอาไว้สำหรับต้อนรับคนคราวละเยอะๆมันเป็นอาหารแบบสายพานการผลิตอุตสาหกรรมครับ มันไม่ ได้รสมือของแม่ครัว มันเป็นแบบลูกจ้าง เอาไอ้นี่ฝ่ายตำพริกไอ้นี่ตำใบไอ้นี่ฝ่ายคือแบ่งฝ่ายกันเนี่ยมันไม่ได้ทำทีละครก ไม่ได้ทำทีละหม้อไม่ได้ทำทีละกระทะ เพราะมันทำไม่ทันแล้วครับถ้าร้านอาหารไหนดังโด่งดังแบบนั้นใช่ไหมงั้นผมก็จะไม่ยอมไป แต่ถ้าเกิด คนในพื้นที่เขาพาไปร้านอาหารที่เขากินของเขากันเองแล้วไม่ได้เป็นร้านนี้ชื่อเสียงโด่งดังด้วยและเป็นร้านชาวบ้านด้วย อร่อยหรือไม่อร่อยไม่สำคัญหรอกครับสำหรับผม แต่ความรู้สึกที่ผมให้ราคากันมากกับมันมากๆเลยคือความรู้สึกของการไปนั่งอยู่ในหมู่บ้าน ไปนั่งอยู่ในชุมชน พอเข้าไปในร้านแล้ว แม่ค้าไอ้เจ้าของร้านอาจจะมีตัวแม่ครัวคือตัวเจ้าของร้านเองนะเป็นแม่ครัวเอง มีอยู่คนเดียวมีลูกน้องช่วย2 คน 3 คน แน่นอนอาหารก็ย่อมช้าก็ค่อยมาทีละถ้วยทีละจาน เสียง ครก เสียงสากเสียงตะหลิว เสียงผัดเสียงฉี่เสียงชา กลิ่นที่มันออกมาจากในครัว แล้ว ความเคลื่อนไหวที่แบบช้าๆภายในหมู่บ้าน นานๆทีมีมอเตอร์ไซค์ขี่ผ่านไปสักคันหนึ่งปิกอัพวิ่งสวนมาสักคันหนึ่งรถซาเล้งสักคันหนึ่งมีชาวประมงห่อหิ้วเอาของทะเลขึ้นมาสักเจ้าหนึ่ง ชีวิตแบบเนี้ยการนั่งมองแล้วมันรู้สึก ไม่ใช่แค่ผ่อนคลายครับ มันรู้สึกอิ่มเอมใจ มันรู้สึกถึง อะไรนะการกินดีอยู่ดี การมีชีวิตที่พอเพียงการมีชีวิตที่มีความสุขเหมือนเวลาผมไป ในพื้นที่ชนบทบางแห่งนะครับผ่านไปตามร้านขายของชำ ซึ่งมีเหลืออยู่น้อยแล้วเนี่ย แล้วเห็นกระสอบใส่ข้าวสารเห็นกระสอบใส่ข้าวเหนียวผมจะรู้สึกอิ่มเอมใจอ่ะเพราะผมจะรู้สึกว่าเออเว้ย เรามีกินมีอยู่กันนะดูสิข้าวพูนกระสอบเลย ก็แบบนี้แหละ กำนันครับที่เป็นคนนำทางเราไปก็บอกเนี่ยไปกินร้านนี้ชื่อร้านบินหลา เจ้าของร้าน เป็นผู้หญิงอายุ67ปีแล้ว เป็นแม่ครัว ลงมือเองเสิร์ฟเองทำเองพร้อมลูกน้อง 2-3 คน ที่มันประทับใจสุดๆคืออาหารทุกจานที่เราสั่งมาเนี่ยวัตถุดิบ มาจากย่านท้ายเหมืองทั้งสิ้น เช่นเมนูแรก เป็น กุ้งผัดสตอผัดกะปิใส่สตอด้วย เธอก็บอกว่านี่นะช้าอีฉันใช้กะปิ ของคนท้ายเหมือง กะปิท้ายเหมืองก็บอกว่ามีชื่อเสียงที่สุดแล้ว เป็นกะปิที่ทำจากสัตว์น้ำที่เรียกว่าเคย แล้วตำบดละเอียด ไม่ผสมปนอะไรอย่างอื่น เป็นกะปิแท้ๆ แค่นี้มันก็ได้ความรู้สึกดีแล้วอะสตอเธอคุยทับหน่อยบอกสตอนะคุณสตอของพังงาอร่อยที่สุดแล้วคือท้ายเหมืองอยู่จังหวัดพังงาไงเขาบอกสตอจากนครสตอจากสุราษฎร์สตอจากสงขลา มันไม่หวาน ต้องสตอของพังงานี่เขาหวานอร่อยที่สุด นะที่มามันมีเนื้อเรื่องแล้วมันไม่ใช่เนื้อเรื่องมาอวดอ้างครับมันเป็นเนื้อเรื่องจากความเป็นจริงอ่ะไม่ใช่เสกสรรปั้นแต่งขึ้นมา กุ้งเหรอนี่กุ้งสดเนี่ยเป็นกุ้งทะเล เนี่ยชาวบ้านเขาหามาได้แต่ช่วงนี้มีน้อยหน่อยนะหายากนิดนึงเพราะว่าฤดูมรสุมเข้าเรือเล็กออกไม่ได้ มันยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยครับว่าเออไว้การเราจะได้กินกุ้งเนี่ยชาวบ้านต้องเสี่ยงชีวิตต้องใช้แรงงานใช้ประสบการณ์ความรู้ออกทะเลไปนะ เห็นไหมมันน่ากินไหมครับเรื่องอย่างเงี้ย เมนูอีกจานหนึ่งเป็นผัก ลิ้นหง ผัดน้ำมัน แล้วก็ใส่กุ้งเสียบมาเล็กน้อย ผักลิ้นหงนี่มันเป็นผักใบเรียวๆบางๆครับเนี่ยมันขึ้นอยู่ตามชายหาดท้ายเหมืองเนี่ยที่อื่นก็หายาก คนที่อื่นไม่รู้จักด้วยซ้ำผมก็เพิ่งรู้จักเป็นครั้งแรกผักลิ้นหงผมก็ พอผมถามแม่ค้าแม่ครัวเดินเข้าครัวไปเอาของสดๆมาให้ที่จริงแกผัดมาให้แล้วแกไปเอาสดๆมาให้เลยมาให้ดูว่ารูปร่างหน้าตามเป็นยังไงเพราะเวลาผัดแล้วมันก็สลดใช่ไหมครับ แกก็ใส่ถ้วยมาให้ดูอุ้ยรูปร่างหน้าตาดีดีผมก็ถามกินเปล่าๆกินสดเลยได้ไหมบอกได้เลย ผมก็เอากินอาหารไปก็เอาไอ้ผักนางหงเนี่ยแนมใส่ปากไปด้วยนะ อีกสักเมนูหนึ่ง แกทำอะไรมาให้กินวะ อ๋อปูดำอย่าลืมนะครับว่าไปพังงาไปกระบี่นี่ปูดำยังชุกชุมอยู่เขาหาปูดำมาให้ได้ นี่คือปูดำนิ่มทอดและเป็นปูดำที่มาจาก พื้นที่ของท้ายเหมือง มันน่าไหมคุณผู้ฟัง ผมก็ไม่ใช่นักชิม แกงส้ม ใช้ปลามงปลามงเป็นปลาที่ค่อนข้างใหญ่หน่อย หายากแล้วครับถ้าในท้องตลาดที่เขาแช่แข็งมานานแล้วแต่นี่เป็นปลามงที่ชาวบ้านเขาหามา เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นแกงส้มปลามง ผัดผักนางผักลิ้นหง ผัดน้ำมันสตอผัดกุ้งกะปิ ล้วนแต่เป็นของ จากหาดท้ายเหมืองทั้งสิ้นเลยอ่ะ แล้วคุณจะมีความรู้สึกดีที่สุดไหมล่ะนั่งกินอาหารอยู่ในหมู่บ้านท้ายเหมืองกินอาหารที่มาจากฝีมือของแม่บ้านคนท้ายเหมือง วัตถุดิบมาจากชาวประมงหรือจากคนเก็บเกี่ยวที่อยู่ในท้ายเหมืองทั้งสิ้น ไม่ใช่คุณไปนั่งกินร้านอาหารที่ไหนสักแห่งหนึ่งแล้วปลามาจากเขมร กะปิมาจาก คลองโคน แถมปนด้วยครับใส่มันฝรั่งเขาใส่มันเข้ามาด้วยปนอย่างอื่นเข้ามาด้วย มันเสียโอกาสใช่ไหมแต่อยากจะบอกอีกอย่างนึงก็คือว่าโอกาสแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้หายากแล้วนอกจากคุณจะเข้าถึงชุมชนเข้าถึงพื้นบ้านจริงๆร้านชื่อร้านบินหลาครับแล้วก็ไม่ใช่ร้านโด่งดังอะไรหยุดวันไหนเนี่ยคุณพี่ผมก็ถามอ๋ออีฉันหยุดเวลาฉันเหนื่อยค่ะ <laughs> สุดยอดไหมหยุดเวลาเหนื่อยค่ะ โอ้ยคุยกันยาวครับ แก ทำอาหารเสร็จมานั่งคุยกับเราเล่าเรื่องชีวิตประสบการณ์การทำงานของแกเนี่ย น่าสนใจมากเลยอะผมอยากจะเล่าต่อแล้วล่ะ แต่ดูเวลาก่อนนะครับว่าพอได้หรือเปล่า
และก็คงจดจำคำทุกคำก็คงค้างใจ ฉันจะฝืนและยิ้มสู้รู้ทั้งรู้เมื่อยามไกล ก็คงคิดถึงเธอ
พูดถึงร้านอาหารบินหลาใช่ไหมที่อยู่ที่หมู่บ้านท้ายเหมือง อยู่ไม่ไกลจากที่ทำการอุทยานแห่งชาติ เขาลำปีหาดท้ายเหมืองแล้วก็อยู่ริมถนนนะครับมองเห็นถนนมองเห็นทิวสนมองเห็นชายหาดมองเห็นท้องทะเลด้วย ผมก็ถามทำไมชื่อบินหลาร้านอาหารร้านนี้คุณพี่เป็นเพราะเป็นแฟนเพลงของวงคนด่านเกวียนเหรอบอกเปล่าไม่เกี่ยว ฉันชื่อบินหลาเพราะว่าฉันอยากจะ สะท้อนถึงตัวเองว่าฉันน่ะแท้จริงแล้วไม่ใช่คนที่ ตัวอำเภอตัวตำบลท้ายเหมืองฉันอยู่ในป่ามาก่อน และฉันก็บินถลาจากในป่ามันทำมาหากินที่นี่ เปิดร้านอาหารที่นี่มา30กว่าปีแล้ว ร้านอาหารร้านนี้ทำให้ฉัน ส่งลูกเรียนจนจบเป็นทันตแพทย์คนหนึ่งอีกคนหนึ่งเป็นสจ๊วตอยู่สายการบินไทยแอร์เอเชีย นะ และอีฉันเป็นคุณแม่คนเดียวด้วย เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวด้วยอีกต่างหาก แล้วอีฉันเนี่ยนะ ผ่านมาสารพัดอย่างในชีวิต ฉันเคยทำงานในเหมืองมาก่อนด้วย เราก็ตื่นเต้นเลยสิหมายถึงเหมือง เพราะคำว่าท้ายเหมืองนี่แปลว่าที่นี่ทำเหมืองมาก่อนใช่ไหมเอ้าเหมือนกันที่ท้ายเหมืองเหรอ และเป็นเหมืองที่ทำกลางทะเล ทำกลางทะเลลงไปใต้ทะเล ไปขุดแร่ธาตุก็คือแร่อะไรล่ะครับแร่ดีบุก เรื่องราวมันน่าติดตามมากเลยครับแกบอกนี่ เอาให้ดูเดี๋ยวเอาให้ดูคือตอนแรกผมคุยเรื่องสตอก่อนไงแกเข้าบ้านไปหยิบสตอมาให้ดูว่าสตอพังงารูปร่างหน้าตามันน่ารักขนาดไหนพอคุยเรื่องทำเหมืองแกบอกรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวแกก็เดินหายเข้าไปในบ้านเลย จะไปหยิบเหมืองมาให้ดูเหรอ <laughs> คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับ
โลกใหญ่ใบนี้ไม่มีใครครอบครอง
เรื่องเล่าวันนี้หมดแค่นี้แล้วครับ หากท่านมีความเห็นมีข้อมูลเพิ่มเติม เรียนเชิญเลยครับเชิญเขียนเชิญพิมพ์คอมเมนต์ส่งข้อความเข้ามากันเลย แล้วผมจะรวบรวมคอมเมนต์ต่างๆของท่านเอาไปตอบในการเล่าเรื่องตอนต่อๆไปนะครับ ถ้าไม่ตายไปซะก่อนพบกันอีกครับสวัสดีครับ